แม่ทับทิมอัญรินทร์ไฟเขียวให้คบไทด์เอกพันธ์ชมเป็นคนดีมั่นใจดูแลลูกสาวได้หลังจากที่นักแสดงหนุ่มจิตอาสาไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เปิดใจถึงเรื่องคบหาดูใจนางเอกสาวรุ่นน้องทับทิมอัญรินทร์ธีรธนันพัฒน์ซึ่งมีอายุห่างกัน 28 ปีจนกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์ซึ่งมีแฟนๆที่ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่มากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้บันเทิงไทยรัฐออนไลน์สอบถามคุณแม่เปิ้ลธัญธรธีรธนันพัฒน์คุณแม่และผู้จัดการส่วนตัวของทับทิมว่าหลังมีกระแสข่าวออกมาได้พูดคุยกันในครอบครัวบ้างหรือไม่ซึ่งคุณแม่กล่าวว่าก็เป็นเรื่องปกติจริงๆในครอบครัวทราบมาตลอด2 ปีที่ผ่านมาในมุมมองของคุณแม่ความรักครั้งนี้อยู่ในสายตาคุณแม่ตลอดเพราะน้องไปไหนกับแม่ตลอดเหมือนเดิมเรื่องที่มีคนมาดูแลน้องโตแล้วอยู่ที่น้องตัดสินใจคิดว่าน้องคงตัดสินใจดีแล้วจริงๆคุณแม่เห็นความเคลื่อนไหวตลอดก็โอเคถามว่าตอนเริ่มคุยกันเขามาปรึกษาคุณแม่ไหมคุณแม่เผยว่ามีตลอดฝ่ายพี่ไทยมาบอกคุณแม่เหมือนกันว่าขอคุยกับน้องรับรู้มาตลอด 2-3 ปีนะตอนนี้ก็ไปไหนกับลูกตลอดเหมือนเดิมถึงคุยกันแม่ก็ยังไปตลอดถามว่าไฟเขียวไหมพี่ไทยก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายดูแล้วก็เป็นคนดีคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาน่าจะมีความคิดที่ดีคิดว่าน่าจะดูแลลูกเราได้ส่วนความประทับใจในตัวไทยคุณแม่ตอบว่าจริงๆคุณแม่รู้จักพี่ไทยมานานมาก10 กว่าปีแล้วตอนนั้นน้องทำงานเป็นพิธีกรร่วมกันแล้วแม่ก็ไปด้วยกันตลอดเห็นความเคลื่อนไหวจนสนิทสนมกันเรื่องทุกอย่างคุณแม่รู้เพราะสนิทกันมานานแล้วแต่ที่มาคบกันก็ประมาณ 2-3 ปีนี้เองจริงๆไปไหนด้วยกันตลอดไม่ได้ปิดหรือเปิดอะไรใครเห็นก็ไม่ได้ปิดอะไรถามว่ามีความกังวลในเรื่องอายุที่ห่างกันไหมคุณแม่บอกว่าจริงๆคุณแม่ก็พยายามดูอยู่เหมือนกันคอยสอนน้องในวัยที่ห่างกันก็ต้องคอยเรียนรู้ซึ่งกันและกันเหมือนกันแต่จริงๆไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งคู่เมื่อถามถึงเรื่องการสร้างอนาคตร่วมกันคุณแม่เผยว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังดูกันอยู่ค่อยๆคิดค่อยเป็นค่อยไปก็อยู่ที่อนาคตว่าเขาจะยังไงสุดท้ายอยู่ที่น้องจริงๆน้องก็ตามใจฝ่ายคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันในเมื่อเราไม่มีปัญหาอะไรกันก็โอเคเพราะน้องก็เป็นห่วงคนรอบข้างเหมือนกันเรื่องแพลนแต่งงานสร้างครอบครัวเขาก็มีวางแผนไว้บ้างแต่คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคพี่ไทยเป็นคนดีคนหนึ่งในสายตาคุณแม่ตอนนี้ครอบครัวก็ไฟเขียว